สวัสดีครับ วันนี้น้องเมษาก็มาเซเว่นนะครับ วันนี้คุณพ่อพามาเซเว่นนะครับ น้องเมษาก็กำลังเลือกขนมอยู่นะครับ เป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ น้องเมษาอันโปรดเลยนะครับ ไหนน้องเมษาจะเอาตัวไหนนะครับ นี่ก็มีหลากหลายรสชาติมากเลยนะครับ น้องเมษาหยิบตัวนี้มาสองอันนะครับ เพราะว่าน้องเมษาชอบนะครับ เดินไปเลยจะเอาตัวไหนอีกครับ น้องเมษา เนี่ยพี่ๆพนักงานเขาก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ น้องเมษาจะเอาตัวไหนนะ ตอนนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะครับขอให้ น้องๆพี่ๆนะครับ เพื่อนๆห่มผ้ากันด้วยนะครับ เวลานอนนะครับ เดี๋ยวเจ็บไข้ได้ป่วยมาจะลำบากนะครับ นี่ก็เป็นโซนขนมอีกโซนหนึ่งนะครับ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้น้องเมษาก็กำลังเลือกอยู่นะครับ ว่าน้องเมษาจะเอาไหนนะครับ ได้หรือยังน้องเมษาหยิบเอาหรือยัง ตัวไหนเอาตัวนี้เหรอเดี๋ยวป๊าป๊าหยิบให้นะครับป๊าป๊าหยิบให้เลยเป็นโอริโอนะครับบิดครีมจุ่มนมนะครับ น้องเมษาก็จะเอาตัวไหนอีกครับ เลือกมาเลยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นล็อกมาม่านะครับ น้องเมษาก็หยิบเอาขนมตัวไหนอีก เอาขนมเป็นแท่งนะครับ นี่ขนมสีเหลืองนะครับ น้องเมษาชอบนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเมษาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย